ฉันดูไม่ออกรักหรือหลอกจากการกระทำดูไม่รู้
ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่ออะไรแกทั้งนั้นน่ะ นี่ที่แกแต่งตัวอย่างเงี้ยกะจะมายั่วพ่อฉัน ขอบทให้อีเต้ลูกสาวแกสินะแต่งตัวทุเรศทุเรศแบบเนี้ย
หนูลำพา ทำเกินไปแล้วนะ
แกคิดว่าแกร้ายเป็นคนเดียวหรือไง ฉันก็ร้ายได้ร้ายได้มากกว่าแกอีกจับแกแก้ว ถอดมาเลย อีตอแหลตอแหลตอแหล
ลำพาหยุดเดี๋ยวนี้นะ
คุณลำพาคุณลำพาคุณลำพาหยุดก่อนครับ
ตอแหล พูดแบบนี้นะ
คุณลำพาหยุดก่อนครับเชื่อผม
หยุดสิ
คุณลำพา
หยุดสิไม่ปล่อยฉันไล่นายออกจริงด้วย แก ยังไม่
คุณลำพาขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ
ไม่หยุดสิไปไปอีเห็นหมา
พี่ค่ะ ดูหนูลำพาทำกับดาสิคะ หนูลำพาหาเรื่องดาอีกแล้วอ่ะ ทั้งที่ดาก็อดทนมาตลอดนะคะคุณพี่
แล้วดาทำอย่างที่ลำพาพูดหรือเปล่า
หยุดสิไป ฉันบอกให้ปล่อยฉันไงไปหยุดสิปล่อย ไป หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดสิ ไป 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 ไปถ้าไม่ปล่อยฉันไล่นายออกฉันไล่นายออกจะไปไหนก็ไปเลยไปไป
คุณจะไล่ผมออกก็ได้นะครับ แต่ผมหวังดีกับคุณจริงๆตอนนี้ เราไม่มีหลักฐานว่าคุณปวีดาเนี่ยเอาบทไปให้ทางนั้นนะครับ
จะถามหาหลักฐานอีกทำไม ในเมื่อเห็นชัดๆว่ามันเป็นคนเดียวที่เข้าไปในห้องทำงานฉัน ถ้าไม่ใช่มันแล้วจะใคร
ตอนนี้ทุกคนก็น่าสงสัยหมดแล้วครับ ไม่เว้นแม้แต่ผม ผมรู้นะครับ ว่าตอนนี้คุณนำพาโกรธมาก แต่ผมอยากจะให้คุณเนี่ยลองใจเย็นๆค่อยๆใช้สติ ในเมื่อทางนั้นเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ ทางที่ดีเนี่ย ผมว่าคุณควรจะหาหลักฐาน มามัดตัวเขาไม่ดีกว่าหรอครับ
จบยัง
จบแล้วครับ คุณไล่ผมออกได้เลยครับ
ออกไม่ได้ นายเป็นคนเสนอวิธีมาให้ฉัน นายต้องช่วยฉันหาหลักฐาน
คุณพี่คะ ทำไมคุณพี่ถามดาแบบนั้นน่ะดาไม่ได้ทำนะคะ
ถ้างั้นผมถามใหม่ คุณเข้าไปในห้องรัมภาทำไม
ก็ ก็ ดารู้ว่าบทจะมาวันนี้อ่ะ ดาก็เข้าไปอ่านบทเฉยๆอะค่ะ
ออน ออน พาผมไปที่ห้องที
เฮ้ย ตกใจหมดเลย
มีอะไรกันนะป้า คุณรัมภาเขาบู๊อะไรอีกอะเสียงดังไปถึงข้างนอกแน่
ก็คุณรัมภาเขาสงสัยคุณปวีดาว่าจะเอาบทหนังไปให้คุณแฟรงค์นะสิ
เหรอ
โอ้ยก็เลยเอะอะโวยวายกันเสียงดังลั่นเลยแล้วก็ กระชากเสื้อกระชากผ้ากันแทบจะหลุดเลย
จริงเหรอ
โอ้โหป้าทำไมไม่เรียกหนูไปดูแล้วคุณปวีดาของหนูล่ะเขาว่ายังไงบ้าง
อุ้ยก็บอกเขาว่าเขาไม่ได้ทำ
แล้วคุณรณชัยเขาเชื่อไหมป้า
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
เอาแต่ว่าคุณปวีดาเขาจะทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
แกน่ะไม่รู้อะไร คุณแฟรงค์นะเขาแอบชอบคุณปวีดามาตั้งนานแล้วแต่สุดท้ายคุณรณชัยได้ไปกิน
โอ
เรื่องของเจ้านายเองอย่าเอาไปพูดพล่อยๆนะนางจิก
จริง
ข้าเห็นมาหลายครั้งแล้วนะ
อืมอะไร
อ่ะเอาไปล้าง
อะไรป้าเนี่ย
ลบสิ
ไป ไปไปสิ
เฮ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับคุณพี่ ขอโทษนะครับที่โทรมารบกวนตอนดึกๆอ่ะ สะดวกคุยใช่ไหมครับคุณพี่ คือว่า ตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องเงินมากเลยอะครับ อยากจะขอเบิกเงินคุณพี่สักห้าหมื่นบาทได้ไหมครับ ผมติดหนี้เขาตั้งห้าแสนเลยนะครับ เอออย่าเพิ่งวางนะครับอย่าเพิ่งวาง คือว่า ผมเดือดร้อนจริงๆนะครับ ถ้าผมไม่เดือดร้อนเนี่ย ผมคงไม่โทรหาคุณพี่เวลานี้หรอก นะครับ คุณพี่ครับ ผมก็ทำงานให้คุณพี่สม่ำเสมอไม่เคยขาดตกบกพร่องเลยนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหลคุณพี่ฮัลโหลอย่าเพิ่งวางครับฮัลโหล โถ่เอ้ย บ้าไอ้งก จะให้งานเสร็จก่อนตลอดเลยหรือไงฮะที่จะเบิกเงินได้เนี่ย
ลำพา ลำพานอนหรือยังลูกนะเข้าไปนะ ทำอะไรอยู่ ทำงานเหรอ
หนูกำลังแก้บทใหม่อยู่ค่ะน้าออน
อ้าว แล้วทำไมถึงทำเอง ไม่ให้คนเขียนบทเขาทำล่ะ แล้วนี่มันก็ดึกมากแล้ว ไม่ใช่เวลาทำงาน เป็นเวลาพักผ่อน
หนูพักไม่ได้หรอกค่ะน้าออน หนูต้องทำอะค่ะ
นารู้ ว่าหนูทำงานหนักไปเพื่ออะไร แต่นาก็อดห่วงหนูไม่ได้
อย่างน้อยเนี่ยก็มีคนหนึ่งในโลกที่เข้าใจหนู แค่นี้หนูก็ดีใจมากแล้วค่ะ
น้าอยู่ข้างหนูเสมออยู่แล้ว แต่ไม่ได้มีน้าคนเดียวในโลกหรอกนะ ที่เข้าใจหนู ยังมีพ่อหนูอีกคนไง
หนูมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย
เรื่องอะไร
ในบริษัทของเราอ่ะต้องมี spy แน่นอนเลยค่ะ ไม่ว่าหนูจะทำอะไรเนี่ย ลุงแฟรงค์เขารู้หมดทุกอย่าง แล้วหนึ่งในคนที่หนูสงสัย คุณพ่อคงรู้ดีใช่ไหมคะว่าเป็นใคร
แล้วยังไง
ก็ถ้าหนูหาหลักฐานมาจับมันได้เมื่อไหร่อ่ะคุณพ่อห้ามปกป้องมันเด็ดขาด
แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะ ลำพาจะเลิกยุ่งกับเขา แล้วก็เริ่มมีปัญหากับเขาไหม
ไม่ค่ะ ไม่ใช่ spy ไม่ได้หมายความว่าต้องญาติดีกัน
งั้นก็หมายความว่าหาเรื่องเขา แล้วก็ไม่รับผิดชอบ
ก็ถ้าไม่ใช่หนูจะรับผิดชอบสิ่งที่หนูทำเอง คุณพ่อไม่ต้องมายุ่ง หนูจะมาบอกแค่นี้แหละค่ะ
เฮ้ย บทที่เป็นความลับหลุดออกไปแบบเนี้ย วันเนี้ยนางมารมาปรี๊ดประหลอดแตกแน่ พวกแกทุกตัวเตรียมรับมือไว้ให้ดีเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยโค้ชซีโร่ นางมารมาวะ เจสัก มาแล้ว โอ้ย รอดตายแล้วเว้ยพวกแก
เอสเปรสโซ่ร้อนเจ็ดสิบองศาครับเจ้านาย
เรียกพี่เป็นหนึ่งมาประชุมเรื่องแก้บทหนังด่วนเลย
ผมแจ้งไปแล้วครับ ตอนนี้คุณเป็นหนึ่งกำลังขับรถมารถติดนิดหน่อยแต่ว่าใกล้ถึงแล้วครับ
ดีมาก ไม่ต้องให้สั่ง
เอ่อคือว่านอกจากเรื่องแก้บทหนังแล้ว ยังมีแผนโปรโมทหนังเรื่อง Only You ที่จะเข้าฉายด้วยนะครับ
พี อาร์ ทำแผนโปรโมทมาเสนอฉันละ
แต่คุณปวีดากับคุณประภาดายังไม่ทราบนะครับ
จะให้พวกมันรู้ไปทำไม เดี๋ยวมันก็เอาแผนไปบอกคนอื่นอีก
คือว่าผมไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณรำพาเนี่ยบอกแผนของ พี อาร์ ครับ แต่ผมอยากบอกว่าให้คุณรำพา แจ้งคุณปวีดาให้คิดแผน พี อาร์ มาเพิ่มครับแล้วก็คอยจับตาดูเขาไว้ ถ้าคุณปวีดาคิดแผนอะไรแล้วคุณแฟรงค์รู้ เราก็จะได้มีหลักฐานนะครับ ว่าเขาคิดไม่ซื่อกับเราแน่นอน เอ่อ วิธีนี้ ดีไหมครับ
นี่เก่งมากยุตตี้ สมแล้ว ที่เป็นเลขาฉัน
คุณแม่คะ ทำไมคุณแม่ไม่บอกคุณพ่อให้บีบบังคับมันให้มันเพิ่มบทให้น้องดาล่ะคะ
คุณดาทำแล้วค่ะแต่อีเนี่ยฤทธิ์มันเยอะมันทำให้คุณพ่อไม่ไว้ใจคุณดาได้คุณดาต้องทำให้คุณพ่อกลับมาเชื่อใจคุณดาก่อนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไมคุณแม่ไม่สลัดผ้าเหมือนเดิมล่ะคะ
<laughs> คุณดาทำแล้วค่ะก็ถ้ามันได้ผลเนี่ยคุณดาจะมานั่งปวดหัวแบบนี้ไหมล่ะคะ
คุณแม่อะ ยิ่งบทหนังมันหลุดออกไปแบบนี้อ่ะการจะเพิ่มบทให้น้องดามันก็ยิ่งยาก น้องดาว่านะคะอีรัมภาภัสเนี่ยมันต้องหาทางกีดกันน้องดาแน่ๆเลยค่ะ เราเราจะทำไงกันต่อดีอะคะคุณแม่น้องดาอยากเล่นหนังกับพี่ม่อนน่ะถ้าเกิดว่าน้องดาพลาดโอกาสนี้ไปเนี่ยน้องดาจะพลาดไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะคะคุณแม่คุณแม่ต้องช่วยน้องดานะคะนะคะคุณแม่นะคะนะคะคุณแม่
นี่เลิกบ้าผู้ชายสักทีได้ไหมคุณดากำลังใช้ความคิดอยู่นะคะ
นี่ เข้ามาทำไมไม่เคาะประตู รู้จักไหมคำว่ามารยาท
แม่แกเนี่ยมารยาททรามกว่าฉันอีกเข้ามารื้อค้นห้องทำงานฉันซะทั่ว
จะมาหาเรื่องอะไรเราสองคนอีก
ไม่ได้มาหาเรื่อง เอางานมาให้ทำ Only You กำลังจะเข้าฉายแล้ว เธอสองคนคิดแผนโปรโมทมาหน่อยสิ เอาแบบไม่ต้องให้ พี อาร์ ช่วยหรอกนะ มีปัญญาทำได้ปะ
น้องดาค่ะ ไอ พี ไอ พี อาร์ เนี่ยค่ะ มันแปลว่าอะไรล่ะคะ
ประชาสัมพันธ์ค่ะคุณแม่
อ๋อ พี อาร์
นั่นแหละ ทำได้ใช่ไหม คงไม่ได้เป็นแค่เห็บแค่ปลิงเกาะบริษัทคอยสอดแนมเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปวันๆ
นี่ พูดจาให้มันดีๆหน่อยนะฉันกับแม่เนี่ยไม่ใช่คนใช้ของเธอนะ
ฉันก็ไม่เอาคนสมองกลวงๆอย่างเธอมาเป็นคนใช้หรอกตกลงทำได้ไหมงานอะ
ทำไมจะทำไม่ได้ ทำได้ดีด้วย คิดแป๊บๆก็ออกแล้วแค่นี้เอง คอยดูกันละกัน
ไม่ต้องรีบคิดหรอกนะ รู้ว่าโง่
คุณแม่คะ มันว่าเรานี่ค่ะ อีรัมภาภัสอีนางมา
ไม่รู้แม่
ตายแล้ว ทำไมตัวหนังสือมันเยอะขนาดนี้อะคะน้องดาไม่เอาอะไม่สนุกแน่เลยอะ
ดาค่ะค่ะ คุณดาว่า มันต้องหลอกใช้เราสองคนแน่นอนค่ะ
เราต้องแก้บทกันด่วนๆเลยค่ะพี่เป็นหนึ่ง ทราบใช่ไหมคะว่าปัญหาเกิดจากอะไร
ผมขอเป็นสักอาทิตย์หน้าได้ไหมเฮีย
รับทราบครับ นี่มีเวลา
ไม่ได้ คำขาดสุดท้ายกูจะเอาวันนี้
ก็ อย่างก่อนหน้านี้ที่ผมคิดมาก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ
วันนี้ผมว่าง มีพี่คนไหนอยากได้เพื่อนเที่ยวบ้างครับ
สองอาทิตย์
ไม่ได้ค่ะนานไป
พี่สมศรี
อาทิตย์เดียว
ผมคิดถึงพี่จัง
ฉันจะเอาวันนี้
พี่สุนี เราไม่ได้เจอกันนานแล้วพี่
ฉันช่วยคิดมาแล้วบางส่วนนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ยุตตี้เอาบทที่ฉันโน้ตมาให้หน่อย
เจ๊จินตนาฮัลโหลฮัลโหล test
ยุตตี้
ครับ
ไม่ได้ยินเลยหรือไง
อะไรนะครับ
ฉันบอกว่าเอาบทที่ฉันโน้ตมาให้หน่อย
ได้ได้ครับ นี่นี่ครับ มานี่ครับ
เราจะเริ่มกันที่หน้ายี่สิบห้านะคะ องค์สอง ฉันจะแก้ตรงนั้นแหละค่ะ เก็บโทรศัพท์ก่อนได้ไหมฮะ รำคาญ
ขอโทษครับ
ฉันไม่ชอบตรงนี้นะคะแต่ฉันมี reference มาให้ดู ยุตตี้เปิดขึ้นจอให้ทุกคนดูเลย
พี่ว่างมาเจอกันหน่อยสิ
ได้ครับพี่ตุ้ม เดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ
ยุตตี้ เป็นอะไรฮะ วันนี้ไม่ concentrate เลยนะ
ขอโทษครับ คือว่า ผมต้อง ออกไปตอนนี้ครับ
ทำไม
คือแม่ผมป่วยหนักมาก ผมต้องพาเขาไปหาหมอครับ ไปตอนนี้ได้ไหมครับ
แล้วฉันตอบว่าไม่ได้ไหมล่ะ จะไปก็รีบไป
ขอบคุณครับ
ต่อที่เดิมเลยนะคะ
คุณแม่คะ หรือว่าเราลองเอาพระเอกมาถ่ายไวรัลดีไหมคะ อ๋อ <laughs> ไวรัลเนี่ยมันก็คือหนังสั้นค่ะเอาไว้ทำแล้วให้คนบอกต่อ
แต่น้องดาขาไอซ์ที่เขาเล่นเป็นพระเอกเนี่ยเขาไม่ได้คิวถึงกลางปีนี้นะคะน้องดา
เอ๊ะหรือว่าจะเป็น Only You ดูหนังสองใบแถมหนึ่งใบ
อ้าวไม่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 แถมเถอะไม่เอาไม่เอาไม่เอาค่ะคุณลูก คุณดาว่ามันเปลืองนะคะคุณลูกขาอืม
เหรอคะ
อืม
เอ๊ะคุณแม่ หรือว่าเอาอย่างนี้ไหมคะเราลองไปสอบถามจากผู้ที่เขามีประสบการณ์ทางด้านนี้มาก่อน
ใครล่ะคะ
คุณพ่อไงคะ เอางี้สิคะคุณแม่เนี่ยลองไปให้คุณพ่อช่วยใช่ไหมคะโดยที่ไม่ต้องบอกอีรัมพาค่ะแบบเนี้ยได้ชัวร์ค่ะ
แกจะประสาทเหรอ ฉันเพิ่งบอกเองว่าคุณพ่อเขาไม่ไว้ใจคุณดาแกยังจะให้ไปถามอีกแกคิดว่าเขาจะบอกมาหรือไงฮะ นี่ น้องดาขา หัดใช้สมองบ้างนะคะคุณลูก
โอ้ยคุณแม่ นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้น้องดาไม่คิดแล้วนะคะเชิญคุณแม่คิดไปคนเดียวเลยค่ะ
น้องดา น้องดา
คุณแม่นะคุณแม่นู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาสักอย่างนึงโอ๊ย นี่เดินภาษาอะไรนะคะ
เอ่อ I'm sorry นะครับ เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่ไม่ ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
เอ่อ พอดีจะถามว่า ห้องทำงานคุณรัมภาภัสร์ไปทางไหนครับ นู้น โอเค ขอบคุณนะครับ Thank you
พี่มอน พี่มอนจริงๆด้วยอ่ะพี่มอนมานี่นี่พี่มอนมาพี่มอนพี่มอนพี่มอนมาแล้ว
เอ่อคุณลำพาครับ ผมรู้สึกถูกกดดันจังเลยครับ
ฉันจะดู ฉันจะได้บอกได้เลยว่าจะเอาหรือไม่เอาอะไร เล่น
ขออนุญาตนะคะคุณลำพา มีแขกมารอที่ห้องค่ะ
ใคร
คุณไซมอนค่ะ
มาทำไม
นี่ฮาวครับคุณรัมพา ผมจะบอกว่าผมอ่านเรื่อง Bad Guy จบแล้ว ก็เลยจะมาถามว่าอยากให้ผมเล่นเป็น Bad Guy แบบไหนฮะ นี่ คุณรัมพาครับ ผมมีให้เลือกสามแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกคือแบบ ร้ายลึก เดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับ เฮ้ยเปี้ยง นี่คือแบบแรกครับผม แล้วแบบที่สองเนี่ยก็คือแบบ เล่นขี้ แอะหยอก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 ครับแบบขี้เล่นครับผม แบบขี้เล่นก็จะเป็นแบบนี้ฮะ เปี้ยง ไม่ต้องตกใจครับคุณผู้หญิง ผมเห็นมันตามคุณมาตั้งแต่คุณลงรถแล้ว ตกใจสิครับ นี่คือแบบที่สองครับผม และแบบที่สามก็มีนะครับแบบที่สามคือแบบ เกรี้ยวกราด นี่ คุณต้องทำตามผมทุกอย่างที่ผมสั่งถ้าคุณยังอยากมีชีวิตรอดอยู่นะแมรี่ อ้าวจบครับ นี่สามแบบ ไม่ทราบว่าคุณรำพาเนี่ย ชอบแบบไหนครับ
จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วครับ
ฉันไม่เอาสักแบบฉันกำลังให้คนแก้บทอยู่
อ้าว
พี่ม่อนค่ะ น้ำค่ะ
แก้บท แก้บททำไมครับ หรือว่า อ๋อเดี๋ยวนะครับ let me guess นะครับผม แต่แก้บทก็ดีเหมือนกันนะครับ สงสัยบทไม่ทรงพลังพอที่จะดึงศักยภาพผมออกมา ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันครับ ยิ่งเคี่ยวบทดีเท่าไหร่ ผมยิ่งเปล่งประกายมากเท่านั้นโอ้ โอ้ my god อะไรครับเนี่ย
โอ้ยเปียกเปียกเปียกหมดเลยอะน้องน้องดาขอโทษนะคะพี่ม่อน
เปียกแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกค่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนปะมีเสื้อผ้าอยู่ในสตูข้างหลังน่ะ
เออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องดาพาไปนะคะขอโทษนะคะ